การให้ที่ล้ำค่าคือการให้ชีวิตด้วยการบริจาคอวัยวะ เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยที่รอรับบริจาคอย่างมีความหวัง ซึ่งในปัจจุบันมีผู้ป่วยจำนวนมากที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายอวัยวะใหม่ ด้วยอวัยวะของผู้ที่แสดงเจตจำนงในการบริจาคอวัยวะ หรือญาติที่ประสงค์จะบริจาคของบุคคลนั้น ในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะเป็นผู้มาให้ความรู้กับเราครับว่า อวัยวะที่รับบริจาคนั้นมาจากที่ใด มีขั้นตอนในการเก็บรักษาอวัยวะอย่างไร และหากเรามีความประสงค์จะบริจาคอวัยวะจะสามารถทำได้อย่างไรบ้างครับ
การบริจาคอวัยวะนะครับ เรามีจาก2แหล่งใหญ่ๆของทั่วๆไปนะครับคือ1จากคนไข้ที่เสียชีวิตไปแล้ว อันที่2จากคนไข้ที่ยังมีชีวิตอยู่ จากคนไข้ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยในต่างประเทศก็มาจากคนไข้ที่ภาวะหัวใจหยุดเต้น แล้วก็ทำการบริจาคอวัยวะ ซึ่งในประเทศไทยเองยังไม่มีการรับบริจาคจากคนไข้กลุ่มนี้ แต่กลุ่มที่2ที่เราใช้รับบริจาคมากที่สุดคือคนไข้ที่กลุ่มที่มีภาวะสมองตาย ซึ่งคนไข้ที่สมองตายนั้นเนี่ยเราสามารถนำอวัยวะ มาใช้ได้หลายอวัยวะเช่น ในช่องอกได้แก่หัวใจ ปอดสองข้าง ในช่องท้องประกอบไปด้วยตับ ไตสองข้าง ตับอ่อน และในข้างหน้าคือลำไส้เล็ก ส่วนคนไข้ที่ บริจาคที่มีชีวิตอยู่ครับ เราคงใช้ได้แค่บางส่วน เช่น ตับบางส่วน ไตหนึ่งข้าง หรือปอดหนึ่งข้าง หรือตับอ่อนบางส่วนครับสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันนี้ คนไข้ส่วนใหญ่ที่เราทำการบริจาคอวัยวะทำการปลูกถ่ายนั้น ได้รับมาจากคนไข้ภาวะสมองตาย เพราะสมองตายสามารถเกิดขึ้นได้จาก 1 อุบัติเหตุที่มีอาการบาดเจ็บทางสมองอย่างรุนแรงทำให้สมองไม่ทำงาน หรือ 2 ครับเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตก นั้นคนไข้ 2 กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ครับที่เป็นผู้บริจาคอวัยวะของประเทศไทยครับ ดังนั้นเองเมื่อเรานำอวัยวะจากคนไข้ที่สมองตายมาใช้แล้วนั้นเนี่ยจะต้องทำการเก็บนะครับ แต่เรามีเวลาเก็บจำกัดเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น หัวใจนั้นจะต้องนำเปลี่ยนภายใน 4 ชั่วโมง หลังจากที่ออกจากคนไข้ที่บริจาคอวัยวะ นั่นแปลได้ว่าขณะที่ทำการเอาหัวใจออกจากคนไข้ที่บริจาค หมอผ่าตัดจะต้องเปิดผ่าตัดคนไข้ที่รับบริจาคอวัยวะหัวใจนั้นทันที เพื่อที่จะลดระยะเวลาการสูญเสียอวัยวะไป ถ้าเป็นหัวใจนี่ต้องรับจากคนไข้สมองตายเท่านั้นนะครับ โดยทั่วไปแล้วจะต้องอายุไม่เกิน 40-45 ปี ถ้าอายุมากกว่านี้ส่วนใหญ่เราจะไม่รับ และจะต้องไม่มีโรคประจำตัวเช่นความดันสูงเบาหวานนะครับ เพราะว่าหัวใจพวกเหล่านี้จะหัวใจเป็นหัวใจที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือหัวใจไม่ค่อยดี เรามักจะไม่นำมาใช้ในการเปลี่ยนหัวใจนะครับ แต่สำหรับตับนั้นรอได้ถึง 12 ชั่วโมง ส่วนไตนั้นรอได้นานที่สุดครับคือ 24 ชั่วโมง นั้นถ้าถามว่าอวัยวะใดที่อยู่ได้นานสุดก็คือไตนะครับ คือรอได้ถึง 24 ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นคนไข้ที่มีชีวิต อันนี้ก็ต้องดูสภาวะของผู้ให้ ว่าแข็งแรงเพียงพอเมื่อบริจาคอวัยวะไปแล้วนั้น สามารถดำรงอยู่ได้อย่างปกติสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง โดยทั่วไปแล้วไม่มีอายุจำกัดนะครับ ยกเว้นของหัวใจอย่างเดียวที่มีอายุจำกัด แต่คนไข้ที่มีชีวิตนั้นจะบริจาคไตถ้าไตทั้งสองข้างทำงานดี ไม่มีโรคประจำตัวเช่นภาวะเบาหวาน ก็สามารถทำการบริจาคอวัยวะได้ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่สมองตายนั้น ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่มีการจำกัดเรื่องของอายุเรื่องของโรค เพียงแต่มีหลักการคร่าวๆว่า ถ้าคนผู้บริจาคอวัยวะนั้นมีการติดเชื้ออย่างรุนแรง หรือเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นภายใน 2 ปี ยกเว้นมะเร็งสมองนะครับ หรือมีโรคประจำตัวที่ไม่สามารถทำให้การใช้ไว้นั้นทำได้เช่น เป็นโรคไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ที่ตับที่จะทำการบริจาคอวัยวะกรณีอย่างนี้ก็จะไม่สามารถนำอวัยวะไปใช้ได้ สำหรับคนที่ยังมีประสงค์จะบริจาคอวัยวะนะครับ สามารถแจ้งความจำนงได้ที่ศูนย์บริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยครับ สามารถที่จะเดินเข้าไปหรือผ่านทางเว็บไซต์ แล้วก็ทำการแสดงความเจตจำนงว่าจะทำการบริจาคอวัยวะ นะครับ และสามารถที่จะบอกได้ด้วยว่าจะให้ อวัยวะอะไรได้บ้าง เช่น อยากจะให้ทั้งร่างกาย หรือให้แค่บางส่วนสามารถแสดงเจตจำนงได้ครับ
เมื่อบางคนมีอาการเจ็บป่วย จนอวัยวะสำคัญบางอย่างไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติ จึงจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายอวัยวะ จากผู้ที่จะแสดงความจำนงบริจาค แต่ในปัจจุบันประเทศไทยยังคงประสบปัญหาอวัยวะที่ได้รับบริจาคมีจำนวนน้อย จึงไม่เพียงพอสำหรับการนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่จำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะ ผู้ป่วยหลายคนจึงทำได้เพียงรอคอยโอกาสในการรักษาอย่างมีความหวัง สำหรับใครที่สนใจบริจาคอวัยวะ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย